โอเค เรามาเริ่มกับบทแรกของมอต้นของเรากันเนาะ เป็นเรื่องตัวหารร่วมมากและตัวคูณร่วมน้อยค่ะ มันก็ยังคงเป็นเรื่องของตัวเลขอยู่เหมือนเดิม ซึ่งจำนวนต่างๆ หรือตัวเลขต่างๆ ที่เรารู้จักกันเป็นจำนวนแรกเนี่ย เราเริ่มนับจากอะไรเลย เริ่มนับจากหนึ่ง สอง สาม ถูกปะ ซึ่งเลขต่างๆเหล่านี้เราเรียกว่าจำนวนนับ โอเคไหม แล้วก็คือเวลาเราเรียนเนี่ยตอนประถมใช่ป่ะเราก็จะรู้จักการบวกลบคูณหารกันมาแล้วเนาะเรียบร้อย ทีนี้เรื่องนี้เนี่ยเราจะสนใจเรื่องการหารกับการคูณอยู่แล้วเนาะชื่อเรื่องมันก็บอกอยู่ เพราะฉะนั้นเรามาดูซิ เรื่องการหารถูกไหมแล้วก็การคูณ มันมีความสำคัญยังไงทำให้เราสามารถแก้ปัญหาต่างๆในชีวิตประจำวันยังไงบ้างเนาะทีนี้ น้องๆจะต้องรู้จักคำคำนี้ก่อน การหารลงตัว การหารลงตัวคือยังไง ก็คือการหารแล้วไม่เหลือเศษถูกปะ การหารลงตัวเช่น สาม ไปหาร สิบห้า ลงตัวไหมคะ ลงตัวถูกไหม เพราะฉะนั้นมันไม่มีเศษโอเคปะ การที่สามไปหารสิบห้าลงตัวหมายความว่า สามเป็นตัวประกอบของสิบห้า อันนี้เคยได้ยินไหม สาม เป็น ตัว ประกอบของสิบห้า หรือจะได้ว่าสิบห้า มีสามเป็นตัวประกอบความหมายเดียวกันเนาะ แค่สลับคำพูดนิดเดียวเอง ก็คือพูดอีกทีคือสามไปหารสิบห้าลงตัว แสดงว่าสามเป็นตัวประกอบของสิบห้าหรือว่าสิบห้ามีสามเป็นตัวประกอบ เรื่องนี้เราจะใช้เรื่องราวแบบนี้เนี่ยแหละให้น้องๆคุ้นไว้ก่อนว่ามันมีคำพูดแบบนี้อยู่เนาะใครที่นึกไม่ออกเนี่ยรีบกลับไปทวนเลยนะ โอเคเรามาดูกันต่อเลย ทีนี้การที่เรื่องของตัวประกอบเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญของบทนี้เลยนะ ตัวประกอบหลายคนคงเรียนมาตั้งแต่ประถมแล้วถูกไหม ตัวประกอบ พี่ถามว่า สิบเนี่ยมีตัวประกอบอะไรบ้าง เราก็ต้องหาว่ามีจำนวนใดบ้างที่ไปหารสิบแล้วลงตัวถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าสิบเนี่ยมี ตัวประกอบคือ คืออะไรบ้าง หนึ่งได้ไหมหนึ่งไปหารทุกตัวได้อยู่แล้วถูกปะ หนึ่ง สองได้ใช่ไหมอะไรอีกห้าแล้วก็แน่นอนสิบตัวมันเองต้องหารตัวมันเองลงตัวโอเคป่ะ แล้วถ้าพี่ถามว่า สิบสองล่ะมีตัวประกอบคือตัวอะไรบ้างสิบสองก็ต้องมีหนึ่งอยู่แล้วแน่นอนมากแล้วก็มีสอง มีสาม มีสี่ มีหกแล้วก็ต้องมีตัวมันเองคือสิบสองถูกต้องไหม นี่คือการหาตัวประกอบธรรมดาเนาะทีนี้เราสังเกตว่า ระหว่างสิบกับสิบสองตัวประกอบของมันเป็นยังไงกันบ้างสังเกตเห็นอะไร ตรงนี้เป็นไง ซ้ำปะ ซ้ำใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าทั้งหนึ่งและสองเนี่ย เป็น ตัวหาร ร่วม หรืออีกอย่างหนึ่งเราเรียกว่า ตัวประกอบร่วมของทั้งสิบและสิบสองโอเคไหม มีคำว่าร่วมกันอยู่ก็คือการที่มันซ้ำกันอะตรงเนี้ยร่วมคือการที่มันซ้ำกัน ของทั้ง สิบและสิบสอง แต่ถ้าเราต้องการคำว่า ตัวหารร่วมแต่ต้องการตัวร่วมที่มันมากที่สุดเราก็ต้องเลือกอะไร เลือกเลขสองถูกไหมเพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าสองเนี่ยเป็นตัวหาร ร่วม มาก ของ สิบ และ สิบสองมีคำอะไรเพิ่มขึ้นมาคำว่ามากถูกปะ เพราะฉะนั้น นี่คือการที่เราจะเริ่มเรื่องนี้กันก็คือต้องรู้จักตัวประกอบก่อนตัวประกอบหายังไงตัวประกอบร่วมคืออะไรและ ตัวหารร่วมมากคืออะไร แต่ว่าจากการสังเกตแล้วเนี่ยทุกข้อเป็นยังไง ทุกตัวทุกตัวเลขเป็นยังไงเลยมีตัวประกอบตัวไหนแน่ๆเลย มีตัวมันเองแล้วก็เลขหนึ่งถูกปะ ถูกไหมถูกไหมเพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า หนึ่งเนี่ย เป็นจำนวนนับที่มันไปหารได้ทุกตัวเลยถูกปะมันก็จะได้ว่าหนึ่งเนี่ยเป็นตัวประกอบร่วมของจำนวนนับทุกจำนวนถูกไหมหนึ่งเป็น ตัวประกอบร่วมของจำนวนนับทุกจำนวนเลยเพราะหนึ่งเนี่ยไปหารตัวไหนก็ลงตัวไปหมดถูกปะ ของ จำนวน นับ ทุกจำนวนเลยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งข้อสังเกตเนาะ แล้วก็แน่นอนว่าทุกตัวจำนวนเนี่ยทุกจำนวนเลยจะต้องมีตัวประกอบที่เป็นหนึ่งแล้วก็ตัวมันเองโอเคปะแต่สำหรับเลขบางตัวเช่น เช่นเลขอะไรดีเลข สาม มีตัวประกอบอะไรบ้าง ตัวประกอบแน่นอนก็ต้องมีอะไรนะที่พี่บอก ต้องมีหนึ่งใช่ปะ หนึ่งแล้วก็ตัวมันเองถูกไหมหมดหรือยัง หมดแล้วถูกปะแล้วห้าล่ะมีตัวประกอบอะไรบ้าง ก็ต้องมีหนึ่งกับมีห้า เจ็ดล่ะ เจ็ดก็มีแค่หนึ่งกับตัวมันเองใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกตัวเลขที่เป็นแบบนี้หมายความว่าทุกตัวเลขที่มีตัวประกอบเป็นหนึ่งและตัวมันเอง มันจะเป็นตัวเลขที่เรียกว่าจำนวนเฉพาะนึกออกยัง เพราะฉะนั้นจำนวนเฉพาะเราเริ่มตั้งแต่อะไร เราก็ต้องเริ่มตั้งแต่สอง สามห้า เจ็ด เก้าได้ไหมเก้าได้ไหม เก้าใช้ไม่ได้เนาะสิบเอ็ด ไปเรื่อยๆเลยโอเคปะส่วนหนึ่งเนี่ยเรานับไหมคะ หนึ่งเนี่ยเป็นข้อยกเว้นเนาะเราจะไม่นับว่ามันเป็นจำนวนเฉพาะเพราะว่ามันไม่มันมีตัวประกอบเป็นหนึ่งหนึ่งก็คือตัวมันเองอยู่ดีเราก็เลยไม่นับมันเนาะเพราะฉะนั้นดูเรื่องจำนวนเฉพาะดีๆนะว่าเดี๋ยวเราจะเอามาใช้ในเรื่องของการหาคอรนอแล้วก็หอรมอได้อีกเยอะเลยทีเดียว เพราะฉะนั้น เราต้องรู้จักจำนวนเฉพาะด้วยเพราะว่าบางข้อเนี่ยเขาก็จะพูดถึงเรื่องของการหาตัวประกอบเฉพาะก็คือการหาตัวประกอบธรรมดานั่นแหละแต่ต้องเป็นจำนวนเฉพาะเนาะโอเคไหม แล้วทีนี้เรื่องสำคัญอีกเรื่องนึงก่อนที่เราจะเริ่มคิดเรื่องนี้คือ เรื่องของหัวข้อการแยกตัวประกอบ แน่นอนว่าทุกคนเรียนผ่านตอนประถมมาหมดแล้วแต่ยังไม่ลืมใช่หรือเปล่า การแยกตัวประกอบของจำนวนนับใดๆเนี่ยก็คือการเขียนประโยคประโยคนึงที่แสดงการ คูณของจำนวนนับใน ที่เป็นตัวประกอบเฉพาะของจำนวนนั้นๆเนาะแล้วเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง คือประโยค ที่ แสดง การเขียนจำนวนนับ ในรูปการคูณ ของจำนวนเฉพาะ ของตัวประกอบเฉพาะของมัน ใครนึกออกแล้วบ้างว่ามันเป็นยังไง เช่นพี่ยกตัวอย่างสิบสอง สิบสองก็จะมีสองคูณสามต้องเป็นตัวประกอบเฉพาะนะสอง สามเป็นจำนวนเฉพาะคูณอะไรอีก คูณสามโอเคปะเป็น อ่าตรงนี้ต้องเป็นสองอีกตัวหนึ่งโอเคสองคูณสองคูณสามเป็น สิบสองเนาะอย่างเงี้ยคือการเขียนแบบแยกตัวประกอบก็คือเขียนในรูปการคูณกันของตัวประกอบเฉพาะให้เป็นจำนวนนับนั้นๆอันนี้ก็จะเป็นสองคูณสามคูณสาม อ่าจากการเขียนนี้ถ้าพี่ถามว่าตัวหารร่วมของมันคืออะไรหรือตัวประกอบร่วมของสิบสองและสิบแปดคืออะไร รู้ไหมคืออะไรก็คือตัวที่มันซ้ำกันถูกไหมเพราะฉะนั้น ตัวที่มันร่วมกันอยู่มีสองคูณกับสามจะได้ว่า หก แล้วก็สอง สามเนี่ยเป็นตัวประกอบร่วมถูกปะจะได้ว่าสอง สามแล้วก็หก เป็น ตัวประกอบร่วม ของ สิบสอง และ สิบแปด โอเคไหม นี่เป็นการเกริ่นเรื่องนี้เนาะว่าเราจะได้นำมาใช้ยังไงบ้าง ส่วนเรื่องคอรนอหรือการคูณร่วมน้อยเนี่ยก็จะใช้ทักษะคล้ายๆกันก็คือบทนี้เราจะต้องรู้จักเรื่องของตัวประกอบก่อน เราจะต้องรู้จักคำว่าตัวหารร่วม ตัวคูณร่วมเป็นยังไง รู้ว่าการแยกตัวประกอบเป็นยังไงจำนวนเฉพาะคืออะไร โอเคไหม งั้นคลิปหน้าเรามาเริ่มเรื่องหอรมอกันค่ะ
นี่คือวิธีการลดอุณหภูมิความเครียดของพี่ เฮ้ย